สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer นะครับ เกมที่ทุกท่านกำลังรับชมก็คือ LIMBO ใน part ที่4แล้วนะครับผม เอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเอ้า โอ้โห ก่อไม่ได้ รู้จ้าโอเค อ้าว เอ๊ะ กระโดดอีกรอบหนึ่งสิ มันก่อไม่ได้นะถามจริงเอ๊ะตรงไหนเอ้าต้องไปตรงไหนวะเนี่ย ต้องไปไหนเออ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยโอเคโอเค โอเค ไปไหนต่อเนี่ย กระปุ้มโอ้ เอ้ยกล่องนี่ เอ้ยเอ้ยรีบมาเอารีบออกมารีบมา เออโอ้โหไม่ทันเว้ย โอเคต้องอย่ารีบเลยต้องรีบทำไปทีละสเต็ป เอ้ยกระโดดไอ้เหี้ยแม่งโห โอ้โหแม่งทำไอ้เหี้ย ไอ้สารแม่งถลายหน้าอยู่อีกฝั่งเลยกระโดดหันไม่ทันเว้ย โอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โหทำไงเนี่ย กูจะเอ้ยอย่าโดนปั่นนะเว้ย เฮ้ยผ่านไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วว่ะโอ้โห โอ้โหโดนสองต่อเลย โอ้ เฮ้ย มันเหมือนเป็นบาเรียอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราก็ผ่านกันงี้เหรอ นี่เราตายหรืออะไรเนี่ยทำไมเหมือนศพกระเด้งเลยเนี่ย แล้วก็ฟุบไป ชูขาขึ้นฟ้าเนี่ย แล้วขาก็ค่อยๆตกลงบนพื้นแล้วก็นอน ฟุบเลย เอ้ยไม่ตาย เอ๊ะแต่ขยับไม่ได้ฮะอ๋อได้ฮะ เนี่ยเอาที่เรากลับมาอยู่ในป่าเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอย้อนไลฟ์แป๊บนึงนะไม่ใช่ ย้อนดูคลิปอะ ใช่เอ้ยผมว่าเอ้ยทำไมเหมือนจุดเริ่มต้นนะ อุ้ย ผู้หญิงที่เราเห็นนี่ กำลังนั่งเก็บดอกไม้อยู่ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเราเดินนะ อ้าวจบเลยเหรอเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห อ้าว อ๋อไม่มีให้ new continue นะผมมีแต่เริ่มเกมใหม่เลยกับโหลด chapter นะครับผม ก็มันมี39 chapter ก็เห็นเขาบอกว่ามี39นะ <laughs> ผมก็ไม่ได้นับซะด้วยสิ จบเลยเว้ย โอ้โห setting ก็ไม่มีอะไรนะผม ก็เห็นเขาบอกว่าไอ้ผู้หญิงที่เราเจอก่อนหน้านู้นกับเจอตอนจบน่าจะเป็นน้องสาวของเรานะผม ก็ไม่รู้นะ <laughs> เห็น ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะน้องสาวเลยแต่ว่าน่าจะไปถามจากผู้พัฒนามามั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่า จุดประสงค์ที่เรา ตื่นมาในป่าแล้วเดินไปเรื่อยๆนี่คือยังไงนะผมแต่เห็นว่าเหมือนจะเป็นแบบเดียวกับ Little Nightmare ภาค2นะผมคือวัฏจักรวนลูปนะผม คือน่าจะเป็นไปได้ว่าตัวเรานั้นตายไปแล้วนะผมแล้วเราก็วนลูปเดินทางไปเดินทางมาอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะผมเพื่อตามหา น้องของเราหรือว่า <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าแฟนนะแต่ว่าเป็นน้องก็น้องก็เถอะ โอเคก็จบแล้วนะครับกับโปรเจกต์ Limbo นะครับผม ถ้าทุกท่านชอบโปรเจกต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer นะครับผม หรือถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนได้ผ่านการกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กันเยอะ เพื่อเพิ่มยอด engagement ให้คนอื่นเห็นช่องผมกันเยอะนะผม หรือถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนให้ผมซื้อเกมต่างๆ สามารถสนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือว่าพร้อมเพย์ผมในท้ายคลิปวิดีโอได้นะผม รู้ไหมนะครับว่าเกม Limbo นี้ผมก็มีในเวอร์ชันคอมเหมือนกันนะผม แต่ก็เล่นถึงตอนที่ผมดึงขาอีแมงมุมนั่นนะผม แล้วจากนั้นก็คอมผมก็ไม่ได้เล่นเกมอีกเลยนะผม เพราะว่าเอาไปทำงานมหาลัย <laughs> จนเจ๊งนะผม แต่ตอนนี้คือเกมเวอร์ชันคอม อื่นๆ ผมก็ไม่ได้แตะเลยนะผม ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นเกมคอมก็สามารถช่วยผมซื้อคอมใหม่ได้นะผม <laughs> โอเค โปรเจกต์ต่อไปคือโปรเจกต์เกม Inside นะครับผม ก็เกมผู้สร้างเดียวกับ Limbo เลยนะผม โอเค ไว้เจอกันใน โปรเกมหน้านะผมว่า Inside มันจะใช้สมองเยอะเหมือน Limbo ไหมนะผม บ๊ายบาย